แล้วก็มีตัวเลขของแต่ละคนมาให้ดู เน้นหลักๆวันนี้จ้ะ
ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของหัวหน้าโซนของกลุ่มของเรานะครับ คุณเกศจะมาในเรื่องของ KEYMAN Project ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษี ซึ่งเราจะได้เรียนรู้พื้นฐานไปต่อยอดนำเสนอในสิ่งที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอเชิญผอ.จูนมาเสริมในเรื่องของวันนี้การประชุมหัวข้อครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าเสียสละเวลามาเนอะเพราะว่าวันนี้เอาจริงๆคือก็คือแทบที่จะเป็นการปิดยอดไตรมาสที่เราจะต้องได้รับโบนัสกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือในส่วนของโบนัสโบนัสอะไรเงี้ยคือเราย้ายมาที่เนี้ยมาแบบเอาง่ายคือน่าจะเกือบครบปีในสิ้นปีนี้ถูกไหมคะก็เลยอยากให้เรามีความคล่องเรื่องในเรื่องของการคำนวณโบนัสเพราะว่าเราเนี่ยเราเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเราเนี่ยค่ะว่าเอ้ยโบนัสขาดเยอะไหมแต่อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เวลาที่เราคือตรงเนี้ยเกือบจะเป็นหน่วยกันเกือบทุกคนนะคะหรือว่าเราเป็นตัวแทนที่กำลังจะมาเป็นหน่วยอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่าทุกคนคล่องในเรื่องของผลประโยชน์ เพื่ออะไรคือหนึ่งในเรื่องของเงินของตัวเอง อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะสอง
ในส่วนร่วมของการจัดงานประชุมดีๆให้พวกเราตลอดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันฟังวิชาการดีๆจากสตาฟของเรานะครับ ขอเชิญเสียงตบมือให้กับอาจารย์นกครับ
ของพี่ก็เหมือนเราก็แนวสบายๆ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกตอนต้นนะคะสิ่งที่จะขอเน้นอย่างเดียวเลยคือเรื่องโปรโมชั่นที่เราต้องเก็บให้ได้ภายในเดือนนี้เนาะเพราะว่าเดือนธันวาคมมันเป็นเดือนอะไรเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายของเราแล้ว อย่างที่จูนบอกเมื่อกี้มันจะมีโบนัสของไตรมาสใช่ไหมคะมีโบนัสปี แล้วก็มีคุณวุฒิทุกอย่าง เอ็ม ดี อาร์ ที Elite สารพัดเลยเดี๋ยวมาดูทีละตัว แล้วก็พี่มีตัวเลขแยกของทั้งหน่วย แล้วก็ทั้งคนให้ดูด้วย อาจจะขึ้นจอไปก่อนเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนร้อนๆเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งให้แต่ละคนอีกทีนึงนะคะ
ครับมาฟังเรื่องของ เอฟ ดับเบิลยู Tax Saving นะครับหมอตัดสินใจซื้อเลยเจ็ดคนนะครับซื้อบำนาญซื้อ ยี่สิบห้าทับสิบห้า รวมเบ็ดเสร็จเบี้ยประกันล้านสองนะครับเพราะนั้นก็จะมีการไป present อย่างนี้อยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นที่บริษัทต่างๆเนาะ ฝั่งโซนเนี่ยก็จะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงคุยกับผู้บริหารองค์กรเรื่องของการบริหารภาษี ทีนี้ไม่แน่ใจ อย่างที่ผมบอกว่าคนเงินเดือน สามหมื่น มีรายได้ สามแสนหก ลบ หนึ่งแสน เหลือ สองแสนหก ลบส่วนตัว สองแสน เอ่อ สองหมื่น เหลือ สองแสน ลบลูกอีกสองคน หกหมื่น เหลือแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเนี่ยคนรายได้ สามหมื่น ไม่เสียภาษีเลย เนาะนะครับ
ต้องขอบคุณพอเฟิร์สแล้วก็จูนแล้วก็ทุกๆคนนะฮะที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมานะก็ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเนาะของปีเขาบอกว่าเดือนที่มีผลงานมากที่สุดใน สิบสอง เดือนก็น่าจะเป็นเดือนนี้แหละนะฉะนั้นถ้าดูจากเทรนด์ของบริษัทแล้วเนี่ยต้องถือว่า ตอนเนี้ย เดือนนี้น่าจะเป็นผล kick off ก็ได้อะไรเงี้ยอยากให้มีการ kick off เฉพาะพวกเราเองนะโดยโดยเจ้าทีมของพอเฟิร์สโชคชัยศรีเนี่ย kick off เพื่อจะทำให้ให้ให้แบบมันเกิด morale หรือเกิดเกิดแรงกระตุ้นของพวกเราขึ้นมานะแต่สำคัญที่สุดผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมการ recruit นะครับเพราะว่าบริษัทมีเป้าหมายที่จะไป หนึ่งหมื่น คนให้ได้
อืมโอเคครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสู้นะครับแล้วพบกันอีกทีก็ปีใหม่นะครับเราจะมี
ฉะนั้น
kick off กันใครอยากไปเที่ยวไหนก็แจ้งกันนะครับใครครับวันนี้